สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ กับเรามาตามผลออกนะครับฮานอยนะครับพิเศษปกติ VIP นะครับ ครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับอาเหม่งเลขมารวยนะครับไม่มีเพจนะครับไม่มีเฟซไม่ได้ลงแนวทางทาง Facebook นะครับและก็แนวทางทาง TikTok ไม่ได้ลงไม่มีนะครับไม่ได้เล่นนะครับ กับเรา มาดูผลออกนะครับก็เป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับ ก็มาดูผลออกฮานอยพิเศษวันที่ 24 เดือน 5 พ.ศ. 2567 นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับก็ผลออก 70564 นะครับ 70564 อันนี้ฮานอยหลุดเยอะนะครับ ฮานอยหลุด 2 นะครับแต้มรวมด้วยนะครับ ก็ถือว่าไม่เข้านะครับ กับเรามาดูแนวทาง ฮานอยปกตินะครับปกติผมเน้นให้ที่ 9 เนาะให้ 7 กับ 9 เน้นให้ที่ 9 ใครนำ 9 ไปวิ่งไปรูดนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับออก 98 นะครับผมก็จับเนาะ 93 96 97 นะครับขาดไปตัวหนึ่งนะครับที่ไม่ได้จับก็คือ 98 นะครับมันมาสุดซอยเลยเนาะ จับให้ 3 ตัวนะครับไม่ออกสุดซอย ตัวสุดท้ายด้วยจับ 97 ออก 98 นะครับ ครับก็ถือว่า ฮานอยปกตินะครับใครนำ9ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับ ครับดู ไปกันต่อที่ VIP นะครับแนวทาง VIP ผลออกนะครับ76159นะครับ76159นะครับก็เข้าที่ 7 เลขวิ่งอย่างเดียวนะครับ ตัวที่ผมเน้นไม่เข้านะครับ3ไม่เข้านะครับ ก็เข้าเลขวิ่งนะครับเข้าที่7นะครับส่วนแต้มรวมเข้าที่7ไปอยู่เลขวิ่งนะครับ ครับส่วนแต้มรวมนะครับแต้มรวมก็เข้าที่7นะครับส่วนพิเศษเรามาดูกันนะครับพิเศษก็เข้าที่7หลักร้อยนะครับ พิเศษก็7หลักร้อยแต้มรวมนะครับส่วน ปกติไม่มีนะครับส่วน VIP นะครับ VIP ก็เข้า7หลักร้อยนะครับ ก็ถือว่า7มาเล็กวิ่งอย่างเดียวนะครับแต้มรวมนะครับผมให้โลดคงไม่เข้านะครับใครวิ่งก็ถือว่าเข้านะครับ ใครวิ่งนะครับ ก็ไปอยู่หลักร้อยทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ ก็ว่ามันมาอยู่ข้างหลังแล้วก็ยังได้ล้นนะครับเนี่ยไปอยู่หลักร้อย ครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกและ FC ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้แต้มรวมนะครับไปอยู่หลักร้อยนะครับก็ถือว่าเข้าแค่วิ่งอย่างเดียวนะครับผมให้รูดนะครับ ใครนำไปรูดก็คงไม่เข้านะครับเพราะว่า ไปอยู่หลักร้อยนะครับก็เข้าพิเศษนะครับรูด9นะครับ รูด9ที่พิเศษนะครับก็เข้าแค่ โอ้ยขออภัยครับปกตินะครับรูด9เข้า9นะครับ พิเศษ V หลุดนะครับเข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับแต้มรวม ครับก็ ถือว่าหลุดเยอะเนาะ ครับ ครับเรามาตามกันต่อนะครับ มาตามกันต่อวันที่ 25 เดือน 5 พ.ศ. 2567 วันนี้แนวทาง ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับก่อนที่จะเข้าแนวทางนะครับผมก็ พูดนิดนึงนะครับก็เป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับก็เลขทุกแนวทางก็มีเข้าไม่หลุดนะครับก็ให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับบางทีตัวเน้นนะครับมันอาจจะไม่มานะครับอาจจะมาตัวที่ผมไม่เน้นให้ ก็ได้นะครับ กับเรามาตามกันต่อฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ผมให้เด่นที่ 6 กับ 0 นะครับ ให้เด่นที่ 6 กับ 0 ส่วนตัวเจาะนะครับก็เจาะให้3ชุดนะครับเหมือนเดิมนะครับ 03 06 แล้วก็ 63 ครับ ส่วน3ตัวจับให้ที่ 806 นะครับ 806 หรือ 60 ก็ได้นะครับ เรามาดูตัวเน้น ผมเน้นให้ที่ 6 นะครับเน้นให้ที่ 6 3ตัวก็806นะครับเน้นให้ที่6กับ606 63นะครับ ใครที่ไม่ชอบ6ก็จับ0ก็ได้เนาะ ไม่ชอบ6ก็จับที่เลข0นะครับ กลับไปกันต่อที่ ฮานอยปกตินะครับวันนี้แนวทางฮานอยปกติผมให้เด่นนะครับ ให้เด่นที่9กับ3ส่วนตัวเจาะนะครับเจาะให้3ชุดนะครับเจาะที่90 92แล้วก็23ครับ ส่วน3ตัวผมจับให้ที่901หรือ190ก็ได้นะครับ เรามาดูตัวที่ผมเน้นให้ที่9นะครับเน้นให้ที่9ชุด3ตัวก็ กับ901นะครับ ครับเรามาตามกันต่อนะครับฮานอย VIP นะครับผมให้เด่นที่2กับ0นะครับ ก็เจาะให้3ชุดนะครับเจาะที่02 04แล้วก็07ส่วน3ตัวผมจับให้ชุดหนึ่งนะครับก็จับที่740หรือ704ตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ที่0เน้นให้ที่0นะครับส่วน3ตัว740นะครับไม่ชอบ0จับที่2นะครับ ไม่ชอบ0จับที่2นะครับตัวประกบก็ อยู่ข้างหลังก็ได้2 2 2 4 2 7นะครับ ครับเรามาดูแต้มรวมนะครับแต้มรวมวันนี้ผมให้รูดที่0กับ7รูดที่0กับ7นะครับวันนี้ชอบ เลข0นะครับวันนี้ ส่วนกันเบิ้ลนะครับก็มี7 7 0 0แล้วก็3 3 กับ3ชุดนะครับกันเบิ้ล ครับเรามาทวนกันอีกรอบนะครับวันที่ 25 เดือน 5 พ.ศ. 2567 นะครับ แนวทางฮานอยพิเศษฮานอยปกติ VIP นะครับ ครับเรามาดูพิเศษกันก่อนนะครับผมให้เด่นที่ 6 กับ 0 นะครับก็เน้นในที่ 6 นะครับ ส่วนตัวเจาะก็มี 03 06 แล้วก็ 63 นะครับชุด 3 ตัว 806 นะครับ ใครไม่ชอบ 6 จับที่ 0 หรือท่านจะนำไปวินก็ได้นะครับ ครับไปกันต่อที่แนวทางฮานอยปกตินะครับผมให้เด่นที่ 9 กับ 3 นะครับให้เด่นที่ 9 กับ 3 ส่วนตัวเจาะนะครับตัวเจาะก็ เน้นที่ 9 นะครับเจาะที่ 90 92 แล้วก็ 23 นะครับจุด 3 ตัวจับที่ 901 ซึ่งมาจากตัวนี้นะครับหรือใครจะใช้ที่ 190 ก็ได้นะครับ ครับไปกันต่อที่ VIP นะครับ VIP ผมให้ เด่นวิ่งรูดที่ 2 กับ 0 นะครับเน้นที่ 0 นะครับ ส่วนตัวเจาะก็ 02 04 07 นะครับ 3 ตัวก็ 740 นะครับ ชุดเลขเด่นทั้ง 3 ชุดนี้นะครับพิเศษปกติ VIP นะครับ ก็เป็น เด่นในสูตรนะครับส่วนแต้มรวม300ก็พิเศษปกติ VIP ก็จะได้ 0 กับ 7 นะครับ 0 กับ 7 ผมชอบที่ 0 นะครับวันนี้นะครับส่วนการเบิ้ลก็ 77 00 33 นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็ แคปเอาไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ 25 เดือน 5 พ.ศ. 2567 นะครับฮานอยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ